พระบันเทิงมาแล้วจ้า พระลิเก พระดีเจ ครบเครื่อง วัดเป็นแค่ศาลาพักใจหรือ กว่า 2,600 ปีที่เราเข้าใจว่าพระสงฆ์หมายถึงหมู่สาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเลื่อมใส ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่ทรงสั่งสอนและกำหนดไว้ พระสงฆ์จัดเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย ซึ่งได้แก่พระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ โดยพระสงฆ์ในพระรัตนตรัย หมายถึงเฉพาะพระอริยสงฆ์ คือบุคคลไม่ว่าคฤหัสถ์หรือนักบวช และไม่ว่ามนุษย์หรือเทวดาที่ปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุมรรคผล ขอเน้นคำว่าพระสงฆ์คือผู้ที่ได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุมรรคผล ต้องเป็นผู้สุปฏิปันโณ ผู้ปฏิบัติดีงาม อุชุปฏิปันโณ ผู้ปฏิบัติตรงถูกต้อง ญายปฏิปันโณ ผู้ปฏิบัติชอบ เพื่อธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ สามีจิปฏิปันโณ ผู้ปฏิบัติสมควรเหมาะสม วันนี้ไม่เหมือนก่อนอีกแล้ว เพราะเรามีพระดีเจ พระโดเรมอนผู้โด่งดัง แถมด้วยพระลิเก พระตลก ไม่แพ้คณะ เท่งโหน่ง สามช่าเถิดเทิง
ผมฝันว่างูมันเข้าไปไข่ โอ้ไม่รู้ว่ามันไปได้ยังไง
พระสงฆ์หรือพระภิกษุถือเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าที่ต้องถือวัดปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอันประกอบด้วยศีลจำนวน 227 ข้อ เพื่อยังให้ตนเป็นผู้เจริญ พร้อมกับศึกษาพระธรรมคำสอนให้รู้แจ้ง และยังให้ผู้อื่นเข้าถึงซึ่งพระธรรมนั้น ด้วยการเผยแพร่พระธรรมคำสอนแก่ปุถุชนทั้งหลาย
ให้ผู้คนศรัทธากราบไหว้นั้น ต้อง ประพฤติปฏิบัติ ตน สอนตัวเองให้ได้ก่อน
ต่างจากอลัชชีเป็นคำที่ใช้เรียกนักบวชในศาสนา ผู้ไม่ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระศาสดา เป็นพระนอกรีตที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย ไม่มีความละอายต่อสิ่งที่กระทำนั้น เช่นพระภิกษุที่ไม่ประพฤติตามพระธรรมวินัย เช่นพระภิกษุที่เสพเมถุนดื่มสุราเมรัย อาลัชชียังหมายถึงพระภิกษุผู้กระทำย่ำยีพระพุทธศาสนาจนไม่มีความละอายต่อพระธรรม ไม่ละอายต่อบาปกรรม ทำผิดพระวินัยจนเคยชิน เป็นพระที่ไม่มีความละอาย เป็นเพียงผู้ที่อาศัยผ้าเหลืองประพฤติผิดเท่านั้น วันนี้พระภิกษุไม่เน้นการเป็นผู้ที่มีคุณธรรมที่ควรให้ผู้คนนับถือเป็นแบบอย่างซะแล้ว ไม่ต้องเป็นผู้มีปัญญาเลิศสามารถเข้าใจพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างลึกซึ้ง และอธิบายให้คนอื่นฟังได้อย่างดียิ่ง แม้เรื่องยากเพียงไรก็ตามก็สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ง่าย แต่กลับใช้วิธีเปิดเพลงเต้น เพิ่มกิเลสเพิ่มราคะ แล้วค่อยขัดเกลา หรือเล่นลิเกเล่นตลกโปกฮาขับกล่อมญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา เพิ่มความกำหนัดเติมไปให้เต็ม แล้วค่อยสอนทำแบบงูงูปลาปลาเป็นแค่น้ำจิ้ม ผสมปนเปกันไปเท่านั้น กรมการศาสนาอย่างนิ่งสำนักงานพระพุทธศาสนายังเฉย
มันเข้าไปไข่ ในกุ้งเกง
มหาเถระสมาคมยังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
ผมเลยเอามือคำดู
ไม่ดำเนินการอย่างใด คนเลยไม่รู้ว่าสิ่งใดถูกต้องหรือสิ่งไหนผิดประชาชนชาวพุทธก็เลือกเอาแล้วกัน
ยังไง
ระหว่างพระที่สอนด้วยความเมามัน สะเด็ดสะเด้า ไปวัดไปทำบุญทั้งทีได้หลายอย่างเจอพระด้วยเจอตลกด้วย
คืนผมฝันยังไงไม่รู้
เจอพระเอกลิเกด้วย 3 in 1 ในหนึ่งวัด
ผมฝันว่างู
ดีกว่ายุคก่อนๆอีกเชียวนะโยม
มันเข้าไปไข่
อาเมน สืบจากข่าวรายงาน
ว่ามันไปได้ยังไง
เออ
มันเข้าไปไข่ ในกุ้งเกง
โอ้
ผมเลยเอามือคำดู
ที่ยังไง
ที่แท้ก็งูผมเองว่าไง
โอ้มันว่าคอโลเคเล กินเรื่อง
ตลก มันว่ายังไงก็ได้ที่ให้เขาหัวเราะ
เมียนถ้าเองเป็นพระเหลาว่าได้ไหมหรอ
โอ้เป็นพระไหนก็จะไปเคยไปว่าอย่างนั้นเนาะ
โนว่าคอโลแกเลว่าก็พาตายแต่ว่าต้องโยมเหมือนแต่นอก